แล้วครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆหลายๆท่านถามมาว่าพี่โทนมี RWB เหรอวันนั้นผมเจอมาริโอมอลเลอร์ที่งานฟู้ดทักรักหมูเด้งงานเปิดตัวภาพยนตร์เขามาริโอบอกว่าพี่โทนมี RWB เหรอมี RWB 993เหรอบอกใช่ใช่ใช่ผมดูอยู่นะผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแล้วมันมีหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าพี่รีวิว 993 ให้ดูหน่อยวันนี้ผมจะมารีวิว 993 นะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นรถแบบเรโทรนะเป็นรุ่นเก่านะครับก็เป็นPorsche 993 นะครับ 993 นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตำนานนะอันนี้ทะเบียนตรงนะครับทะเบียน 993 เลยนะครับอันนี้ผมมีระบบตัดไฟนะอันนี้สมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ใช่ป่ะเราก็กด off แบตมันก็จะไม่ไหลนะอันนี้เรากดเปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่เพื่อนๆสวยงามมากนี่เดี๋ยวผมลองขับให้ดู นะครับ แอร์เย็นเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบเนี่ยแล้วนี่มีลายเซ็นนะเนี่ยมีลายเซ็น Akira Nakai เห็นไหม เนี่ยขับได้จริง แล้วเนี่ยเรือนมงเรือนไมล์เป็น RWB หมดนะเปลี่ยนมาหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ฮะ พวงมาลัยซิ่ง นี่ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์มากคันหนึ่งนะครับในโลกนะในโลก อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นงานศิลปะโหเบาะนั่งแบบ คลาสสิกแอร์เย็นนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับต้องบอกว่าแอร์เย็นมาก เดี๋ยวผมจะจอดรีวิวให้เพื่อนๆนะโอเค นี่เพื่อนๆก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็มีแต่งจริงๆแล้วมันมี ข้างหลังนิดหนึ่งที่วางของได้นะครับแต่ว่าก็ไม่แนะนำเนาะ ก็แต่งอันนี้ก็แต่งมาหมดแล้วนะครับ RWB เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งของ ศิลปินนะครับ Akira Nakai นะครับเป็นศิลปินที่พวกนี้เขาปาดทิ้งหมดนะเขาปาดเดิมทิ้งแล้วก็ใส่ขึ้นมาใหม่ part เนี่ยนะครับ part ทั้งหมด นี่ชุดเต็มเขานะทั้งหมดเลย นะครับก็ถือว่าสวยงามมากนะครับเนี่ยเราก็จะมีโลโก้ RWB นะครับนี่สุดยอด นะครับก็ถือเป็นผมว่าน่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนอีกนะซึ่งผมเองก็เป็นรถในฝันของผมก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ขับรุ่นนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ มาอยู่กับผมแล้วนะรถคันที่ผ่านมาหลายมือนะครับอยู่กับนักเล่นรถหลายคนนะครับรวมถึงแม็กโฮเอ็มด้วยนะครับเครื่องสุดยอดเลยเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องวางหลังนะครับเครื่องวางกลางนะครับแบบสุดยอดเลย นะครับอันนี้เดิมมากอันนี้เก็บรายละเอียดมาแบบเนียนมากนะครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ฟังเสียงนะฟังเสียงเครื่องนะ โอ้โหเป็นไง เนียนนะเนียนนะ ปา โอ้โหนี่ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย คลิกเลยเนี่ย ทุกอย่าง ห้องเครื่องโหมีกล่องเลยเนี่ย ECU อ๋อนี่สุดยอดเลย993 Full Option อ่ะก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะใครอยากจะดูเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาว่าชอบไหมอันนี้ Akira Nakai เดี๋ยวให้ดูว่าเขาคือคนแต่งเป็นคนที่แต่ง RWB ที่เป็นตำนานคนหนึ่งของโลกเลยนะต้องบอกของโลกนะที่สุดยอดเลยโอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอยากให้รีวิวคันไหนก็คอมเมนต์มา โอ้โหดูดิหาแม่งเหอะเปิดข้างหลังหาไม่เจอดูดินี่สลัก มึงก็ซ่อนเจอเยอะเกินเนี่ย นี่ โอ้ชีวิตนี่ เพื่อนๆเอ้ย